And now it feels like we just can't stop anymore. We got if we try.
สวัสดีเพื่อนๆครับแกเราทุกคนกับ Hibiya ในเกม Avatar Star Online โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอรับภารกิจแป๊บนึง โอเค โอเค แล้วก็รับ รับ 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 โอเค นะมีอาวุธอะไรใช้ได้ไหมอืม up skill ได้ไหม up ไม่ได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สุ่มไปเลย ดูซิว่าจะได้โหมดอะไร จะเป็น deathmatch หรือว่า อ้าว โอเค หาได้แล้ว deathmatch นะ deathmatch ถนัด deathmatch มากกว่า รอสักแป๊บนึง โอเค เข้าเกมแล้ว รู้สึกว่าจะได้โหมด deathmatch เยี่ยม อ่า ทีมเรามี Guardian สาม แล้วก็ Assassin สาม แล้วก็ Logger สอง ส่วนฝ่ายมันนี่ โอ้โห Assassin ประมาณห้าตัว เยอะอยู่พอตัว แต่ฝ่ายมันมี Guardian แค่หนึ่ง แล้วก็ Logger อีกสอง โอเค สอยแอนนีทอร์โลไปก่อน แล้วจากนั้นก็โยนป้อมฮิวไป เพราะเราจะปักหลักไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่แอโร่ธรณีไปอีกรอบนึง เอ๊ะทำไมไม่โผล่ออกมาวะ ยิงกันตรงไหนเนี่ย อ้าว เอ้ย หลบ เอ้ย นั่นไงเห็นแล้ว แต่ Assassin ก็มีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาเราเห็นแสงสว่าง Assassin นี่มันจะตายง่าย เพราะ Assassin มันจะโปร่งใสและเห็นได้ชัด เฮ้ย เจอ Assassin นะ Logger หรือ Guardian ไม่เจอเลย เช็คก่อนมันมี Assassin อยู่แถวนี้ป่ะ ตกใจเพื่อนเราเองทำไมเนี่ย เฮ้ย Guardian เมื่อกี้เหมือนเห็น Guardian ตาฝาด ได้สองตัวแล้ว สกอร์ตอนนี้ที่สองศูนย์ก็ใช้ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยสามตัว ด้านบน อาจจะ ระยะนี้โอเคเตรียมยิง แล้วก็แถมให้อีกดอกหนึ่ง อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงมาจากไหน จะเอาให้ตายใช่ไหมเออ มีสองตัวแถวนี้กำเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยไอ้นี่ทำโลกไป เออ ตกไปเตะ เทป X X X เกือบโดนมันฆ่าแล้วไง ไปไปไป อืม เอ้ยตัวตัวนี้มี assassin หนึ่งตัว เวน ป้อมหิวพัง ที่เราลูกกระสุนแป๊บ อู้ อย่าไปไฟนะอย่าไปไฟปืนกับมันเลยพวก assassin เนี่ยมันโหดร้าย มันร้ายโหดเลย มันร้ายโหดเลยอืมได้ได้อีกเลยครับตัว เอ้ยยิงป้อมหาพี่ขี้เกียจสร้าง เข้าใจคำว่าขี้เกียจสร้างไหมฮะไอเทป X X ดูหนังโป๊มากไปเปล่าแหละ มันใช้ เอ เค ปืนเดียวเราว่าเราใช้ เอ เค ฟาดมัน อย่ามาหล่อยป้อมดิเฮ้ย เรียบร้อยภารกิจ คอมพี เออใครมัน เรียบร้อยแก้แค้นสำเร็จโอ้ อยู่แป๊บ บอกแล้วเอ้ยติดพิษตายเออได้ไง เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้รู้สึกว่าทีมเราจะนำอยู่ก็โชคดีไป จะไฟปืนใช่ไหม อ้าว ทำไมอะไรนะ เออ โอ้หกห้าสกอร์เริ่มไม่สวยแล้ว ไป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  อ้าวมาอีกแล้ว เซนซย่า มันมาไม่ให้ตั้งตัวเลย เล่นมาไม่ให้ตั้งตัวกันเลย เล่นแบบเล่นแบบตัวตั้งเลยอ่ะ โอ้ จะให้ แล้วแล้วเพื่อนเราไปไหนไปอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยตรงนี้ก็มีตั้งเยอะ ไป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  มาตายซะ มันยังจะฟันอะไรที่มันจะตายแทนที่จะไปหาที่ฮิว เฮ้ย นั่นไง มันเห็น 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 ยิงสิ อ้าว เวน ตายได้ ยังจะตายได้อีก ขอตัวหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหลบแวบ เฮ้ย รีโหลด ช่วยเพื่อน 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 เยี่ยม โอ้โห มาแล้ว มันมาแล้วเด้อ เฮ้ย ลุมลุมอะลุมอะเออ เอ้ย เอ้ย ป้อม เออ อืม Assassin Fang เฮ้ย เมื่อกี้มันเป็นศัตรูสีแดง อืม เอาระเบิดไปกิน โอ้ย โดนอีกแล้ว มันเริ่มไล่ตอนทีมเราเข้าไปทุกที อืม เยี่ยมมาก เดี๋ยวเพิ่มเลือดแป๊บ เอ้ย ยิงยิงอืม เยี่ยม แก้ไขสำเร็จ เดี๋ยว อ้าว หายหมดเลย ไปดูด้านกลางแป๊บ ตรงโน้นหนึ่งตัว อืม ปัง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  เอ้ย โอ้โห ฮัลโหล ช่วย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 กันช่วยกันช่วยกันยิง ช่วยยิงกัน ช่วยกันยิง เยี่ยม สามตัวแล้ว ตรงนู้นอีก ตรงนู้นมี ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวจะจะเยอะไปไหนเนี่ย assassin เนี่ย เยี่ยมสี่ตัว เออ ป้อมพัง ไปไม่เป็นไร เราสร้างป้อมใหม่ได้ ห้าตัว มาก็ไม่เนียน มาก็ไม่เนียน เนียนก็ไม่มา อย่าคิดว่าไม่เห็น อย่าคิดว่าไม่เห็น โอเค โดนเพื่อนลัดจนได้ อืมอันนี้ทอร์โล ขอรีวิวรีวิวเฮ้ยหลบหลบหลบ สอยอะไรตรงนี้ไป ตัวนั้นหนึ่งตัว เอาไปกันอยู่โอเคได้เจ็ดตัวแล้ว นะรอร้านเพื่อนเอาอย่างเดียว แต่บางครั้งก็ช่วยเพื่อนบ้างนะ เสี่ยวมันมาด้านหลังเนี่ย เออโอ้ sniper เฉียวเส้นยาแดงแปดจุดหนึ่งแปดแต่ก็โดนแล้วแหละ หลบแป๊บ โอ้ Guardian โอ้ hello what's up หลบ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  เอาเรื่องให้ Guardian สู้กับ Guardian ไป เราไฟไม่ไหว รับสาย support เราต้องคอยช่วยเพื่อน Guardian เป็นสาย support ส่วน Rocker เป็นสายบู๊ แล้วก็ส่วน Assassin นี่ก็เป็นสายลอบสังหาร หรือ assassin หรือเรียกง่ายๆคือแอตโตซิน นั่นเอง อืม เอ้ย what the fuck อย่าอย่าอย่า โอ้หลบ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  โอ้ย เราพัดขายโดนมาตะไกลเลยนะ อืมยิงยิงยิงเรียบร้อย เออ เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดอ่าเพิ่มเลือดให้ เฮ้ย มาจากด้านหลังอย่าเข้าด้านหลังตัวเธอ มันไม่ดีนะอืมโอ้โห สิบตัวแล้ว what the fuck guy what the fuck เฮ้ยติดพิษตายชัวร์เลยไม่ตายเพราะมันแต่ติดพิษตายเออ อุ้ยเกือบตายเฮ้ยเฮ้ยป้อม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  เอาน้องไปหาป้อมป้อมหิวเราก่อนเดี๋ยวตายเอ้ย อุ้ยตกใจ เอ้ย มาอีกแล้ว ตัวเดียวไม่พอเหรอตัวเดียวไม่พอเหรอ ไม่มี assassin ตนไหนฆ่าตัวได้ถ้าตูตั้งหลักทัน ยกเว้นแต่ดาบมันจะแรงนะ หรือมีดมันนั่นแหละ เอ้ย สวยพี่ล็อกเกอร์เอ้ย เจอ assassin อีกแล้ว แอตโตซินอีกแล้วแอตโตซินอีกแล้ว มันมาไม่ตั้งตัวเลยนี่หว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่ง โดนเพื่อนลาจนได้ ไม่เป็นไรเราถือว่าเราช่วยเพื่อนแล้วกัน ตั้งป้อมอยู่ ไม่มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันก็เล็งแต่ตัวเอ๊ะทำไมถึงเล็งกับเราอะงงเลยเอ้ยมาอีกแล้ว Assassin Fang Assassin Fang โอ้ขอบใจมากล็อกเกอร์ โอ้ เยอะว่ะ รอบนี้เยอะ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 ถ้าอะไรจะเยอะเออ มาจากด้านหลังอ่ะ จะเข้าข้างหลังสิมันไม่ดีนะเฮ้ย ถ้าจะเข้าต้องเข้าด้านหน้า โอ้เก้าสิบสามแล้วแค่จะดูทีมเราจะชนะ มา สู้ตายเพื่อทีมสู้ตายเพื่อทีม สู้ตายเพื่อทีม ตายสู้เพื่อทีมตายสู้เพื่อทีม ไม่กลัวครับไม่กลัวมาดิ อืมอืม reload ก่อน กระสุนหมด เออเรียบร้อยตายหนึ่งเออ อันนี้ต้องหลบแล้ว โอ้โห rocket launcher มาแต่ไกลเฮ้ยบาซูก้าดิ ไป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  เยี่ยมชนะแล้ว โอ้โห อืม ไหนดูหน้าดิ โอ้ assassin แล้วอันนี้ก็ โอ้ rocker rocker mate โอเคเราชนะแล้ว ระหว่างนี้เราก็ไปที่หน้าสกอร์แล้วเดี๋ยวขอเลือกการ์ดก่อนเอาตรงกลาง โอ้โหได้ของไม่ดีเลย เอาอีกสักอย่างหนึ่งอู้ เอามีดมาทำไมเนี่ย เยี่ยมเวลสามแล้วโอเคเดี๋ยวเราภารกิจก่อน เดี๋ยวสร้างละครเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยพอนะแป๊บนึง รับภารกิจ รับรับ รับ รับ รับให้หมดเลยอันไหนภารกิจของเวลสามรับหมด อ่ะจังเกิน อ่ะแล้วก็ใส่ปืน โอเคต่อไปเราก็มาสร้างอวตารของเรากันเลยดีกว่า เรามาสร้างอวตารของเราเลย แน่นอนว่าการสร้างอวตารนี่ต้องเสียตังค์อย่างแน่นอน แต่เรามีการ์ด เราก็สามารถสร้างอวตารของเราได้ อ่าเป็นคนนะไม่ใช่ตัวอะไร อืมตาเอาตานี้ดีไหม เดี๋ยวนะคือพอดีว่าไม่ชินกับการแต่งตัวไม่เคยแต่งมาก่อน เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมแต่งตัวอยู่แล้วอ่ะเอาตานี้ก็ได้ลองดู น้ำตาลอยู่ไหนวะ เอ้ยอันนี้ขอบตาสีเลย หาน้ำตาลก่อน น้ำตาล ไอ้คิ้วเอาดำไปเลย ขอบตาเราจะเอาน้ำตาล อันนี้ก็ดำ ดำไป อันนี้เป็นเปลี่ยนแน่นอน แน่นอนว่าต้องเปลี่ยน เป็นน้ำตาล น้ำตาลอ่อนๆอ่ะฮะ เอาแล้วขอบตาตาตัวนี้ไม่เปลี่ยนเหรอ กำ อืม เดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บ เอาตาที่มันดูอ๋อจะใช้ได้หน่อยอ่ะ อันนี้ก็ได้ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเลย เอาน้ำตาลน้ำตาล โอเค ต่อไปเสื้อผ้า เอ้ยไม่ไม่ไม่ปากก่อนปาก โอ้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ไหนดีหนอ อืม มีปากไหนที่มันใช้ได้บ้างไหมอะ ดีไหม นี่ก็ไม่ ไม่ ไม่ เอ่อ อืม ไม่ อ่ะโอเคประมาณนี้ก็ได้ จมูกนี่ไม่ค่อยสำคัญหรอก แต่ถ้าไม่มีจมูกก็หายใจไม่ได้ จมูกไหนดี เอา ไม่เอาจมูกได้ไหม เอ้ยไม่ได้ ถ้าไม่มีจมูกก็หายใจไม่ได้ แต่มันไม่มีจมูกเท่ๆเลยอะ ไม่ต้องมีหรอกช่างเถอะ <laughs> เสื้อก็ นะ เอิ่มเดี๋ยว ไหนดีไหนดีไหนดี ดูก่อนดูก่อน อ๋อ อันนี้นี่ไหม ไม่ไม่ ไม่ อ่า อืม ชุดไหนที่มันเป็นเสื้อโค้ทหรือแจ็คเก็ตอะไรบ้างมันมีไหม เออ ไหนดีวะ อ่า อันนี้ก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี Hibiya ชอบสีฟ้างั้นเอาสีฟ้าแล้วกัน โอเค สีฟ้าอ่อนๆหน่อย นี่ก็ขาว โอเค โอเค ต่อไปกางเกง กางเกงนี่ เอ้ย เดี๋ยว ลืมลืม ลืมไปว่า ถ้าใส่กางเกงเสื้อมันจะหาย เพราะฉะนั้นเราต้องไปแอดเสื้อก่อน ปรับสีกัน ปรับสีกัน สีจางๆหน่อย โอเค เพิ่ม ต่อไป ใส่เสื้อนี้ทับไหม ไม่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  อืม ตัวไหนดี เอ่อ อ่ะ อันนี้ทับก็ได้ จะเป็นสีขาว โอเค แล้วก็แอดเพิ่มไป ต่อไปกางเกง กางเกง เกงของ Hibiya ต้องเป็น เอาอันนี้แหละ สีน้ำตาล สีน้ำตาล น้ำตาล อ่ะ โอเค ถุงมือ อ๋อ ไม่ต้อง รองเท้า เดี๋ยวนะ อืม ปรับก่อน ปรับก่อน เข้มๆหน่อย อ่ะ โอเค เพิ่มไปเลย ต่อไปรองเท้า รองเท้าไม่มียา แตะไปเลย <laughs> ใส่แตะไปเลย โอเค เพิ่ม มีอะไรเพิ่มไหม ไม่ต้องนะ โอเค ต่อไปก็รอยสัก รอยสัก Hibiya ไม่ใส่รอยสัก เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าใส่รอยสักไม่ดี เอ่อ ต่อไปก็ไปที่ เอ่อ เอาหัวเลยแล้วกัน อ่ะ หัว หัวอยู่ไหน อ่ะ หัว หัวของ Hibiya อยู่ไหนอ่ะ อ่ะ อันนี้แหละ ปรับหน่อยได้ไหมเนี่ย โอเค แต่สมมันบังตานะ อ่า อืม อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ โอเค จิบเลย Hibiya โอเค เราสร้างเสร็จแล้ว ท่าทางก็ ไหนดี มันใช่ มันได้เท่บ้าง อืม ท่านี้ <laughs> อ๋อ มันก็ท่าเริ่มต้นเนี่ย อ่า เอาบัตรไป โอเค เราได้อวตารของเราแล้ว โอเค เราได้ Hibiya แล้ว อ่า สงสัย ผมต้องอัปเกรดอะไรสักหน่อยละ ว่าช่างเถอะ โอ้ รู้สึกว่ามันจะนานไปแล้ว เดี๋ยวคงได้เวลา ลากันแค่นี้แล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวไปเจอกัน ถ้าอยากจะให้เล่นอีกทีก็บอกแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะหาเกมอื่นๆมาแคสนะ พวกเกมออนไลน์บ้าง เกม Origin หรือเกม Uplay หรือเกม Steam อาจจะเอามาแคสบ้างก็ได้นะ ถ้าว่างๆนะ โอเค ก็ยังไงสำหรับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบแค่นี้แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไซโยนาระบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมเอาเก้าอี้เพื่อนด้วย โอเค ไซโยนาระบ๊ายบาย